ปล่อย ตัวเบลเลอร์เลย หนอ บัลลังก์ โอ้ย อุ้ย ต้นอะไรกันนี่ไอ้ลงไป ไอ้ พี่มาแล้วไอ้น้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ประกอบเร็วๆด่วนด่วนด่วน ปุ๊บ อุ้ย น่าจะพอดี ปึ๊บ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  ตืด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 ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเฮ้ยเสียนแล้วเสียนแล้วเอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อไปขูดอะไรเนี่ยอ๋อ เร็วเข้าเร็วเข้าเฮ้ยเซียนเซียนเฮ้ย โอ้ยลมแรงซะด้วย ลมหนาวมาแล้วจ้า ไปไปไปเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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  หาดูซิว่า ดูทุ่นนะครับดอกเบลอเฮอ ดอกเริ่มเทิมเลย นะครับ สมัยก่อนเซียนเขาบอกว่าโอ้ยอาการมันไม่ดีนะครับ นั่นแหละผมชอบอาการมันไม่ดีผมชอบสุดแล้ว ถ้าอาการดีแล้ววัดไม่ติดเนี่ย ไม่ไหวครับ ต้องอาการไม่ดีแต่เมื่อไรที่วัดเนี่ยติด <laughs> เราชอบแบบนี้ น้ำลึกหรือเปล่าแถวนี้ไม่รู้ โยนลงไปปุ๊บไม่ต้องตั้ง ถ้าทุนโผล่คือได้นี่ เซียนจัดโอ้โห เฮ้ยสายอุปกรณ์อีก กว่าจะได้ตก บ้าอยู่แต่ก็อุปกรณ์นะเนาะ
กินข้าวเด้อ
กินนก
เขาลอยนะ
ไม่ลอย
ฮะ
ไม่ลอย มาลงมาลอยอะไรโอ้ไร้สาระ โอ้เพียบเลยเฮียคน จะกระเฮียอะไรนักหนาเลยเด้อทีนี้ เพียบเลย คนเด้อ เอ๊ะโอ้มาถึงก็ได้ตัวเลย
ดูหน่อยดิ
ฮะ
ขอดูหน่อย
ไอ้ปลาเค็ม
เฮ้ยสวยป่ะขอได้ไหม
ไม่ได้ต้องปล่อยใส่นี่ เอาไหมนี่ เอาจะได้ขัง
มันได้ใหญ่กว่านี้ไหม
เอาขังไว้ก่อนก็ได้ถ้างั้นน่ะ
จะตีลูกเอง
โอ้ ระดับกระชังเทพ
สวยดีว่ะขอได้ไหม
อุ้ย
ฮะ
หมวกกันน็อกกันเนี่ย
อันน่ะ
หมวกกันน็อกกันเดีย ไปใส่ก่อนใส่ไว้ก่อนขังมันไว้ก่อน
ผ่านไปผ่านมาแต่ผมไม่กล้าตก
โอ้โหหมายวิ่งครับ กดถ้ามาก็ต้องเก็บเหมือนกันแหละครับผม
อ๋อ
ครับกด
กลางคืนเนี่ยคนเฝ้าเต็มเลย
ใช่ใช่ กลางคืนนะคนเยอะครับ อันนี้ก็
พี่ยุทธก็ว่าจะหาตกแบบสรุปไม่ได้ตกจ่อย
คิดมากพี่นั่งเล่นขายแก่ชิว
ก็ ผมกลัวตรงมัน ผมไม่ใช่คนพื้นที่เนาะกลัวแบบว่าเดี๋ยวมายึดคงยึดคันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาบอกพี่
แต่เขามาไล่เฉยก็พร้อมจะเลิกอะครับ
เขาบอก เรา ก็ดู แต่เรามานั่งปุ๊บเลย
ก็
เราก็อยากซุกแต่มัน
เออ ขอให้ได้ตกไปแหละครับไม่ได้คิดเรื่องไอ้
ตามสไตล์ นั่งเล่นๆนะ
ไซส์ปลาเรื่องตัวปลาไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ
ใช่
มันเด็ก นั่งเล่นๆไปดิ
เข้าบ่อเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับจะไปดันเกวียนก็ไกลเกิน
<laughs>
ยกรถเสาร์อาทิตย์นั่งกันเต็ม
ใช่ครับ
เมื่อ
ม้า
วานก็เห็นอะไรตะกร้อมอง
โอ้โหเนี่ยนะที่เนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหจะ
อยู่ตรงนู้นหลังป้อมยามเลย
โคตรจังไร เมืองเขาให้
แต่ถ้ากลางคืนนะมีหลายอย่างทั้งสปิวทั้งหลิวแล้วครับไฟส่องทุ่นเต๊ะ
ใช่ใช่ครับใช่ ผมก็หนึ่งในนั้นแหละตอนกลางคืนน่ะ
<laughs>
แต่หลังๆผมไม่ค่อยมาแล้วผม คือมันมีแต่คนชวนมาแล้วมันเป็นแก๊งอ่ะมันคราวนี้มันก็เสียงดัง
เลิกก็เลิกเนี่ย
เออมันเออกระเลิกไปหน่อยผมชอบไปนั่งอยู่คนเดียว เออกระเลิกอย่างคนสองคนอย่างเงี้ยพอได้อยู่สองสามคนเนาะโอ้โหไปแม่งไปนั่งกันยาวๆโอ้โหเออกระเลิกเสียงดัง
ตอกเลยมาตอกเลยครับ
ครับ
ล็อกแล้ว ไซส์น่าสนุกเนาะครับ
ครับใช่กำลังสนุกครับแบบเนี้ย
หย่อนไหลหย่อนไหลนี่
<laughs> สนุกครับใช่
เพลินเลยแหละ
นี่
สวย
หมวกกันน็อกมา
มา แต่ไซส์ใหญ่ๆมันก็มีนะครับ
มีครับแต่มันกินกลางคืน มันกินกลางคืน
เพราะวันนั้นมานั่งดูเห็นปลาตะเพียนอ่ะสักโลกว่าได้ตายอ่ะนะ
ครับ
นอกน้ำลอย
มันกินกลางคืนครับที่นี่พวกนิลไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆมันกินกลางคืน ผมเอาหลิวมานั่งเล่นโอ้
ไกลกินไกลไหม
ไม่ครับ มันกินใกล้ๆนี้แหละครับ ไกลๆ ไกลๆถามว่ามันมีกินไหมก็มีครับมีแต่เขาเล่นสายแบบ ใบไม้ร่วงอ่ะไอ้พวกสปิวนะนั่งใต้ต้นไม้สับดัง
อ๋อ สับแบบเปิดหรือเปล่าครับเราวักใส่วัก
ใช่ใช่ ใช่ต้นไม้นี่กระเพื่อมอ่ะ
ป๊อปป๊อปเลยนะ
ครับเอ้า ไม่อยู่ เห็นนิลตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวถ้าคันเบ็ดอยู่ห้องนู้นไม่งั้นจะอยู่ไกลเอามานั่งด้วย
<laughs> โอ้โอ้โอ้ยนิ้วนี่คมแท้เฮ้ย
ไซส์นี้นี่ถ้าอยู่ในตลาดใน3ตัว20เนี่ย
ใช่แม่งผมอ่ะเมื่อก่อนสมัยก่อนผมเคยเอาไปขายอ่ะมันซื้อโลนึงอ่ะ20 บาท
ครับ
ทีนี้พอผมไปซื้อข้าวมันใช่ไหมแล้วผมเห็นปลาทอดเฮ้ย ขายปุ๊บขายตัว20โอ้โหแบบผมแบบตั้งแต่นั้นมาผมแบบยอมเลยผมเลิก
<laughs> โอ้ปลาทู
ใช่ครับ
เริ่มแล้ว
เขาฝูงแล้วทีนี้
ยกก่อนตัวที่สองก็ปล่อยไปได้นะ
ฮะ
ตาย
น้อยพวก
พวกตกปลาเนาะพอไปซื้อปลากินไป
น้อย โห เซ็งเลยอ่ะ
ถามเขาสามแห่หลังแล้วนะ
ครับ
ตัวอยู่ในจาน20 บาทแบบโอ้
ไอ้นั่นตัวเล็กไอตัวของผมอ่ะมันจะเป็นไซส์ประมาณเนี่ย
แล้ว 4 นิ้วนะ
ใช่ใช่
เออ
แหมมันขายตัวละ20เลยครับผมโอ
<laughs>
้ แม่ทั้งที่รับซื้อปลาเราไปแท้ๆแบบซื้อ20 บาทอ่ะ แล้วอ้างบอกว่าเฮ้ยปลามันไม่ได้ไซส์อนนุนนั่นไปอ้างไปงั้นไป
น่า กดทุกอย่างเลย <chuckles>
ใช่ ตั้งแต่นั้นมาผมเลิก
เออ
พอละมึงมาถามซื้อปลากูว่ามีปลาขายให้ป้าไหมพอเลิกคุย อันนี้ก็ ผมก็ปกติผมไม่มากลางวันนะที่เนี่ยผมมาแต่กลางคืน
ครับ
แต่นี่เห็นเพื่อนชวนมาก็เลยอ่ะมาลองดู <laughs> โอ้ผมไม่ค่อยชอบ ปลากลางวันอ่ะมันที่นี่มัน ไซส์มันไม่สวย
อ๋อแล้วกลางคืนเข้าตลอดไหมครับเข้าง่ายไหมครับ
ครับ เข้าง่ายเหมือนกันครับเข้าง่ายเหมือนกัน ปลามันกินละเมียดละไมกว่าแล้วมันสนุกกว่าครับอย่างกลางวันเนี่ยมันก็จะเนี่ยลงไปมันก็จะอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนาะ
ใช่แต่ถ้ากลางคืนมันจะ ยืดมันได้ลุ้นอ่ะปลาอะไรวะปลาอะไรวะอย่างเงี้ย
อืม กลางคืนเขาเริ่มกันตั้งแต่กี่โมงครับบางทีผมมา6 โมงก็เห็นเริ่มตั้งกันแล้วเริ่มตั้งกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่ประมาณ6 โมงอ่ะแต่มาสัก6:30อ่ะกำลังดีเขาเลิก คนออกกำลังกายมันเริ่มน้อยแล้วอ่ะ
อ๋อใช่เงียบเริ่มเงียบเลย
ใช่
โอ้ย
โอ้ของกูหรือเปล่าวะเนี่ย ทักอะไรหากูวันอาทิตย์เนี่ย โอ้ไม่ใช่เนี่ยโอ้โหตกใจ นึกว่าของเราหัวร้อนเลยเนี่ยใครทักหาวันอาทิตย์เนี่ย
ไก่ที่กินเขาให้เขาชุบแป้งทอดใหม่ ไม่อร่อยกว่าแป้ง ไก่
คราวหลังก็ซื้อรถดีมาดาวอะ
เฮ้ย นี่ตายด้วยอ่ะ
จะเอาปะนี่ปลาเนี่ย ไม่มาตกสักทีเนี่ย
โอ้ยแต่ผมลงเบิ้งปากน้ำพอดี ขนาดกินคนเดียวนี่ก็ น้ำฮกวาบแล้ว
เนี่ยมันลงไปมันเอาเลยเว้ยมันไม่ได้ให้ลุ้นเลยอ่ะ
จุนเซ็ตตัวปุ๊บไหลต่อเลยนะ <chuckles> อ่ะปึ๊บโอ้ย
ครับ โอ้
ไม่สับก็ใจแข็งเกินเลยครับ
<laughs> รูทุ่นโคตรใหญ่เลยแม่ง ตรงผมอุตส่าห์ใช้ทุ่นดอกใหญ่ๆกะว่ามันดึงกูไม่ลงล็อกอย่างเงี้ยแหมที่ไหนได้แม่งล่อซะจมหายเลย นี่ผมยังแปลกใจอยู่ไอ้พวกใช้ทุ่นเล็กๆอ่ะ ใจมันทำด้วยอะไร หย่อน
มาตกกันนี่แหละครับ
โอ้ยหลายคน หลายมีหลากหลายแบบครับที่นี่
คืนใช้ไฟส่องเอาหรือว่าใช้ทุ่นไฟครับ
นี่แหละครับทุ่นไฟอันนี้แหละ ผมเลิกแล้ว พวกสายไฟ ไฟฉายเนี่ยเกะกะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีทุ่นไฟขายเนาะครับอะไรมันก็หายากผมก็
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ่านหายากด้วยแต่ก่อน
ใช่ นี่ตอนนี้ ไฟฉายก็วางทิ้งไว้ห้องนะไม่ได้ชาร์จนานแล้วจ้ะ
เออ ท่าดีกว่า เฮ้ย โอ้ยเป็น10แล้ว
สามตัวอย่าง
โอ้โห <laughs> เกือบ10แล้ว
เกือบหลายตัวแล้ว
ฮัลโหล
พอ
ใช่ ขังไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคัดเอา
กระชังลึก
ลึกเด้อ
ง่ายกว่าหรอ
ไม่ตาย ถ้าเอาลงต่ำไปอีกอ่ะ มันได้ปลามากๆแล้วก็เอาลงต่ำไปเรื่อยลงต่ำไปเรื่อย เนี่ย
เอาทุกรูปแบบ
<laughs>
ปลาช่อน
คนมาปล่อย ตั้งหลายโลเมื่อกี้
ปล่อยตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ คนมาปล่อยตั้งหลายโลเมื่อกี้
ปลาช่อนเหรอ
ใช่ พี่เอาเลย
เดี๋ยว แยกก่อน
โอ้โห โคตรพร้อมเลย
โอ้
เดี๋ยวพี่เทใส่อันนี้ก็ได้ครับ เทใส่สวิง
ไม่เอาหมด
อ๋อไม่ต้องเหรอ
ไม่เอาหมด
ไม่ใช่ก็เทแล้วก็พี่ค่อยปลด
นี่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 เทใส่นี่
โอ้ผมเก็บแล้วมันไม่เปียกแล้วเอาใส่ถุงก่อนแล้วค่อยคัดอย่างนี้มันคัดยากใส่ถุงก่อน
แล้วจะคัดยังไงล่ะ
เออเชื่อผมเถอะนะ
มันจะได้ไปหมดเลยดิล่ะถ้าเทใส่ถุงเนี่ย
ไม่ได้เอาไปหมดหรอก พี่ก็จะได้เอาออกไง
โอ้
เอาจับดีๆเดี๋ยวมันจะกระโดดออกพี่
มันต้องกลับลำมัน
จับปลายถุงก่อนเดี๋ยวมันก็ออกเองจับถุงเนี่ย เดี๋ยวมันก็ออกเองหรอกนะ เดี๋ยวมันจะกระโดดออกไม่ใช่อะไรหรอก
มันกระโดดไม่ได้แต่มันตำมือ
เอา
เอาขัดไงล่ะที่นี่
คัดออกเลยทีนี้
โอ้
โอ
หลายรูเลย
้ ไม่เจ็บไม่เจ็บหรอกนะเฮ้ย
สามรูเลย โอ้จานจะคัดยังไงล่ะที่นี่
หรือนั่นน่ะมันดิ้นออกเห็นไหมน่ะ ก็เห็นอยู่ว่ามันออก ยังไงล่ะเอา
เอาลงอาจารย์เอาลง ตัวน้อยลงหมดเลย
เอาออกใช่ไหมหรือเอา ไว้
นี่เนี่ยไว้
อันนี้เอาไว้เอากระจับดึงไปเลยโอ้โห
นี่ไว้
เออ โหเพียบ
นี่ออกหมดเลย
เอานะโอเคไป
นี่ออกหมด
ไปไป ไป ไหนอันไหนอีก
นี่ ออก เอา
เอ้ยเอา
นี่เอาออกนี่ ตัวน้อยเดี๋ยวตาย
ไม่ตายถูกกระชังนี้ โยนให้มันถึงน้ำหน่อยสิถูก ไป อื้อนั่น
อืม
ใจมันไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน สายกันน้อยอีกทีนี่
ลูกสาวจ็อกเกอร์ไม่วิ่งดอก แต่จ็อกเกอร์ไม่วิ่ง
ช็อกเกอร์ผมว่า
ไหนมาจ็อกเกอร์ไม่วิ่งเอง
เนี่ย เออ โคตรแน่นโคตรแน่น
โอ้ยอย่างใหญ่ ตัวนั้นไหม
บอกแล้ว
ยังใหญ่เว้ย เออเฮ้ยมาไง
ก็
ว่า
บอกแล้วว่าแม่ง
ตัวโน นี่
ผมบอกแล้วว่าอาการอย่างงี้ช็อกเกอร์แกไม่เชื่อฉัน
โนหัวใจดุกเว้ย
เอาไป
โอ้ยผมมาดอก ผมจะกลัวด้วยดิ คือไปให้งัดเลยเหรอ วัด เหรอ เหรอ กลัวมัน
เอาเถอะลงน้ำแล้วนั่นน่ะ
เฮ้
ยังว่าอาการมันนี่ช็อกเกอร์ที่วัดไม่ติดนี่
นี่
วัดอาการชัดๆแล้ววัดไม่ติดน่ะ ปล่อย เบลอเลย